อ่า สวัสดีเพื่อนๆเกษตรทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาแล้วครับ อีเวนต์ใหม่ก็คืออีเวนต์ การ์ดนะครับ ตัวละครใหม่ก็คือโคลอี้นะครับ โคลอี้ เมื่อสร้างสามอาคารครับ โอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ไปยังจุดสตาร์ทนะครับ เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่แสดงผลนะครับ อือหือ เด็ดครับ อันนี้ป้องกันการซื้อต่อ สามสิบหก นะครับ ก็ น้อยกว่าเซิร์ฟเวอร์เกาหลี สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ของเกาหลี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรครับ วิธีการหาก็คือคิดตันนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ห้าเพชรนะครับ แจ็คพอต อ่ะ ก็ไปสุ่มหากันได้นะครับ คิดตัน แปดพัน นะครับ โคอี้ อันนี้ก็สุ่มให้ดูก่อนแล้วกัน ว่ามันดีหรือไม่ดียังไงก็แล้วแต่ท่านเลยครับว่าจะ หาหรือไม่หา ห้าเพชรนี่ก็ถือว่าถูกนะ แต่ว่าไม่ค่อยเจอครับ คิดไอ้ห้าเพชร อืม เนี่ย มีซองมาม่าด้วย ดูดิ แพ็คเขียวออกรัวๆอะไรอย่างงี้ โอ้โห มันมีอะไรบ้างเนี่ย อ่ะ พอแล้วครับ ร้อยเพชรก็ได้เท่าไหร่ดูดูกัน ยี่สิบเพชร สองร้อยเจ็ดสิบคิดนะครับ ร้อยเพชร นะ ตอนนี้เราก็เปิดคิดตั้นเพชรไปก่อน เปิดไปสามสิบ อ่า ก็มาดูกันเลยครับ เดี๋ยวมารีวิวด้วยเลยกันนะครับ เออ เดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกันเนาะ ทำเป็นสองคลิป นี่นะครับ โคลอี้ แปดพัน นะครับ อะไรวะเนี่ย โอ้โห มีอย่างนี้ด้วย โอ้โห โคตรหลอกกินตังอะครับ โอ้โห การแลกเปลี่ยนทิตตัน มีคุมเตากับแปน อ่ะ แลกมาครับ พึบ อ่า ต้องแคปนะครับอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมน่าจะใส่อะไรวะ ได้กี่เพชรวะ โคอี้ ดูประกาศแป๊บนะครับ คุม แล้วก็ ที่พิเศษคือคุมต่อแปดสิบห้านะครับ เยอะที่สุดละ แปดพันคริสตัลเท่านั้น โอ้โห ใครไม่มีคริสตัลก็คงต้องร้องไห้ไปครับ เยอะจริงๆนะ แปดพันเนี่ย ฮะ อัญมณีมาใหม่ครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแรงมาโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกกักขัง อ่ะ บัฟก็คือ กักขังนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ทุเรศมาก ให้สูงเพชรตอบแจ็คพอต และซื้อการ์ดแลกเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญอัญมณีประกายผลึกที่ราคาคริสตัลด้วย หนึ่งพัน คริสตัล หนึ่งการ์ดแลกเปลี่ยนเป็นกล่องอัญมณีประกายผลึกสามารถนำแลกเปลี่ยนเป็นกล่องอัญมณีประกายผลึก แล้วความสามารถไหนจะที่จะได้ จากประกายผลึกในอีเวนต์นี้ อัญมณีประกายผลึก ตัวเครื่องบินช่วยชีพ ซี โอ เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ การ์ดคริสตัลสูงสุด สี่พัน คริสตัล มีลูกบาศก์ไดโมลายเพชรทอง อะไรวะเนี่ย สุ่มหาผู้โชคดีอะไรอีก นี่ครับ ข้อดีของการขายเก็บคริสตัลนะครับ ผมเก็บรออีเวนต์แบบนี้อยู่แล้วอะ อ่ะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรดูอีเวนต์ก่อน ประกายผลึก อืม ตกลงมันมีอะไรวะ อ่ะ เล่นก็ได้ร้อยคริสตัลนะครับ อ่ะ หรือว่าจะลองแลกไหม มัน make sense กับไอ้ลูกเต๋ากับแปนใช่ปะ อืม อยากเก็บนะคริสตัล ก็ยังไงดี อัพเกือบเต็มก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็โห เหลืออย่าง อย่างละตัวแล้วอ่ะ เอาระยะดีว่ะ โคนี่ มาริอาโน่ ตัวหนึ่งก็มิวแล้วกันนะ อืม มิว มิวนี่ แบบไม่อยากพูดครับ ออกมาก็ความสามารถก็ไม่น่าแบบ ไม่น่าใช้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่รู้อยากได้ทำไม น่าจะเป็นตัวหายากอยู่แล้วมิว แต่เอามาแจกง่ายๆนะครับ เอ่อ ชิป ไม่มีการ์ดอัพ อืม ฉลองสองปี กำลืมแลก โอ้ยสุ่มก่อนแล้วกันแบบโอ้ย ได้กล่องระดับสูงด้วย ยี่สิบเพชรโอ้โห ดีดี เดี๋ยวผมต้องเหลือเพชรไว้ลงแพ็คนะครับ ต้องปั้นหน่อยละ โอ้ลงกดไม่เป็นไร เพราะว่า มีเพชรอยู่แล้วมั้ง เออได้มาสี่สิบห้าก็สุ่มอีกแล้วครับ โอ้โหแบบ แพ็กการ์ดเขียวนี้ไม่น่าเอามานะ ขาดทุนย่อยยับอะครับได้แพ็กการ์ดนี้ โอ้โหอันนี้เขียวยิ่งแบบ ไม่เป็นไรครับได้มานิดหน่อย ประเด็นคือไม่มีแพ็กการ์ด เดี๋ยวต้องหาการ์ดอัพอะครับอันนี้อะไรวะ เออถ้าคู่สาวมาอัพก็ได้มั้ง เออ ดูก่อนครับว่ามันแจกอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็เปิดเปิดไปเถอะครับ ส่วนนี้เออใช่ต้องหาคุมเตา คุมเตา อย่าไปหวังเลย โอ้โหออกยาก ไม่รู้จะพูดยังไงละ เออมีการคิดตั้นอยู่นะครับเดี๋ยว ผมยังไม่ขายแล้วกันรู้จะขายให้ดูดิ เออ เดี๋ยวหาเปิด แพ็กการ์ดก่อนแล้วกันครับ มันไม่น่าเหลือมั้ง อ่ะ อือหือ พอดีกว่าเก็บไว้ครับเก็บไว้ เราเริ่มไปเปิดแพ็กการ์ดสามสิบทีเดียวเลย นี่นะ โอ้ โอ้เปิดแพ็กการ์ดก็ไม่รู้จะทำอะไรละ เดี๋ยวเราไปอัพเลยแล้วกันครับ ดาร์ก เทพเทพพิมิวเนี่ยเก็บมั้ง เก็บดีกว่า จัดไปครับ สิบห้า โอ้โห เสียดาย แต่ก็เก็บไว้ก็ทำอะไรไม่ได้อะครับ ใครอยากได้คุยก็จัดเลยครับ ขาดเจ็ดเวลว่ะ ทำไง A บวก ยังไงดี เอ้ย A บวกอีกสักหน่อยแล้วกันครับ ทุเรศมากครับ ทุเรศจริง โอ้ย ใจเย็นๆก่อนนะครับ ตัวนี้เหรอ สร้างฟรีซื้อต่อไม่ได้ อืม ผมว่า มันก็ยัง ยังไงดีวะ จะยัดคุมเต๋าไปเลยเหรอ อืม จริงๆอยากยัดอะไรวะ ก็อยากยัดอยู่ อ่ะ ยัดยัดไปเถอะครับ ส่วนห้าเหลี่ยมนี่ก็ อืม ดูดูก่อนแล้วกันครับ ค่าก่อสร้างถูก เออ ยังไงดีหนอ อ่ะ ช่วงนี้ส่งใบก็ได้ สุ่มอยู่นะ ใครไม่มีเพชรก็สุ่มใบเอาแล้วกัน อือหือเหมือนจะ ปากกาคิดตัน เจ็ดพันหนึ่งพัน สุดยอดลูกบาศก์เพชรโอ้โห ซื้อไปปุ๊บเจ็ด เจ็ดสิบคิด สามสิบเพชร ห้าหมื่นทองอ่ะ คุ้มไหมก็ดูเอากันนะครับ บัฟไม่ดีเลยอะ A บวกแล้วล่ะ โอ้โหทำไมแบบ โอ้โห success หมดเลย โอ้ อันไหนได้ไหม จะร้องไห้ ยัด S อีกใบหนึ่งก็พอแล้วล่ะ โอ้ย นี่เลยแล้วกัน นี่เลย อืม สุ่มการ์ดทองเล่น ตอนนี้สุ่มได้ ว้าว และยี่สิบพิตัน ไหนๆก็ไหนๆละ จัดสักพันแล้วกันครับ จริงๆไม่อยากใช้เลย แล้วก็ไม่แลกกันเนี้ย แลกแลกครับแลก หาย เดี๋ยว ได้ไหนก็ใส่อันนั้นแหละ นี่แหละ ปึ๊บ โอ้โห คุมเตา อืม เลือกครับ คุมเตากับนี่ เอา นี่แล้วกัน อืม ขาด โอ้โห ขาดคุมเต่าโคตรทุเรศเลยอะ อ๋อ ไหนลองวัดสักที เซฟหมดเลย โอ้สามสิบเลยเหรอ ยี่สิบเก้าดี อ่ะ ก็ขอปิดคลิปก่อนแล้วกันครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ